แต่เขาไม่ได้เข้ามาหานานแล้วเนาะ
ครับตั้งแต่ขาข้างนี้ตัด4 ปีแล้ว
4 ปีแล้วเนาะ
ครับ
บักลาไอ้คันมีโอกาสก็กลับมาหาพ่อเด้อถ้ามีโอกาสก็ กลับมาดูพ่อหน่อยเด้อพ่อ ป่วย มาให้กำลังใจพ่อเนาะ เนาะเด้อหล่าเด้อใช่ไหมกลัวใช่ไหมที่แรกอ่ะ
กลัวกลัวมากเลย
อ๋อ
ครับ กลัวมากเลยเพราะตัวเองขากุดขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมกลัวมากมากเห็นถือตาผม มันมองไม่ค่อยเห็นครับ
มองไม่ค่อยชัดบ่
ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาสร้างภาพเช่นเคยเนาะ วันนี้เราขี่รถตามพี่ผู้ชายคนนั้นไปเป็นคนติดต่อหาผม บอกว่า ขาขาดสองข้าง อาศัยอยู่คนเดียวเนาะไปดูกันว่า สถานการณ์จะเป็นยังไงเนาะเหตุการณ์จะเป็นยังไง หากใครติดต่อหาผมเด้อ ใครติดต่อให้ไปช่วยเหลือเนี่ย ใส่เบอร์โทรและที่อยู่ไว้เลยนะครับ น่าจะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผม หาที่จอดรถก่อน อันนี้ลุงป่วยเป็น
เป็นเบาหวาน
อ๋อเป็นเบาหวาน
เอ็งกะ นี่
โอ้ ลุงออกมาได้ไหมครับนี่ไหวไหม
ออกไม่ได้หรอกถอดขาแล้ว
อ๋อถอดขาแล้ว อันนี้ผ่าขายานานยังครับนี่ ขานี่ ไอเขาตัดนานยังครับ
นานแล้ว
นานแล้วบ่ จะเจ็บขานะครับ อันนี้แผลหายยังลุง
อันนี้เริ่มจะหายแล้ว
อันนี้ตัดนานยัง
อันนี้ประมาณ2 เดือนกว่าแล้ว
ตัด2 เดือนกว่า โอ้ ยับเมน ลุงไม่มีเมียบ่
ฮะ
ลุงไม่มีเมียบ่
เลิกกันแล้ว
เลิกกันแล้ว ลูกล่ะลูกมีลูกไหม
มี
มีลูกกี่คนครับ
2 คน
2 คน
นี่เน่าอีน่ะนี่เน่าอีน่ะ
ผมอยู่อำเภอปราสาท
มีเกิดดาราลุงต๊อด เหนื่อยเกิดดาราโมสัมภาษณ์
อืม
แบบเหนื่อย
มาจะหาวิธีช่วย ตาอยู่คนเดียวเนาะ
ครับ
ตามีรายได้จากทางไหนบ้าง
ไม่มี
ไม่มีเลย ได้แค่เงินพิการคนพิการใช่ไหมครับ
คนพิการ
ตาอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อายุ56
56ยังไม่ถึง60เนาะ
ครับ
ก็ได้แค่เงินคนพิการเนาะ
ครับ
ลุงอยู่คนเดียวบอกอยู่ตรงนี้
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว แล้วใครหาข้าวหาน้ำให้กิน
หุงกินเอง
หุงกินเอง
ครับ
ลุงก็ต้องลุกขึ้นไปหุงกินเอง
ครับต้องเดินอ้อมข้างนอกไปก็หุงเสร็จก็นู่น แล้วก็มาวาง
แล้วลูกเต้าได้มาหาบ้างไหมครับเนี่ย
มามั่งเลยลูกเขยมา
ลูกเขยมา
ครับลูกเขยก็อยู่บ้านตาลวกตรงนี้เอง
อ๋อบ้านตะลั่ว อ๋อใกล้ๆนี่บ่
ครับ
อ๋อก็เดี๋ยวผมไปเอา พวกข้าวสารมาให้พวกไข่พวกน้ำ หลายอย่างอยู่
ครับ
เดี๋ยวผมไปเอามาให้แป๊บนึง
ครับ
ใช่ไหมกลัวใช่ไหมที่แรกอ่ะ
กลัวกลัวมากเลย
อ๋อ
ครับ กลัวมากเลยเพราะตัวเองขากุดขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมกลัวมากมากเห็นถือตาผม มันมองไม่ ค่อยเห็นครับ
มองไม่ค่อยชัดบ่
ครับมัน มองอย่างนี้มันลายลาย
อ๋อ ที่แรกนี่กลัวผมไม่เลยไม่ออกมา
ครับ
อ๋อผมมาช่วยผมมี
ครับ
เยอะอยู่นะ
ครับ
นี่ตากินคนเดียวเนาะ
ครับ
อยู่คนเดียวทำไมลูกไม่เอาไปอยู่ด้วยนี่
อีผมบอกไม่ถูกครับ
ผมไม่ถูกเหมือนกัน
ครับเขานิสัยเหมือนแม่เขามั่งแม่เขาอยู่ปากช่องครับ
แม่เขาคนสระบุรีบ่
ครับ
อ๋อ
ทีนี้ผมไปขับรถอยู่แถวนั้นเลย
อืม
ผมก็แต่งงาน ทีนี้เขา ก็หนีไป
ครับ
ก็เลยอยู่คนเดียว
ก็อยู่คนเดียวเลย
ครับ
แล้วลูกสองคนอีกคนหนึ่งอยู่ไหนผู้หญิงผู้ชายหมดเลยบ่
ผู้ชาย ไปกับแม่เขาตั้งแต่อายุตั้งแต่เรียนป.4
อ๋อคือผู้ชายเนี่ยรู้ไหมว่าตานี่ ถูกตัดขา
รู้ครับ
รู้หมด
ช่วงขาข้างเนี้ยเขามาดูแลอยู่
เขามาดูแลอยู่
ครับ
อันนี้ตัดได้กี่ปีแล้วนี่
อันนี้เนาะ4 ปีครับ
4 ปี
4 ปี ทีนี้ไอ้ข้างนี้ไม่ค่อยเป็นไร
ครับครับ
ผมเดินได้คล่อง
อ่า
ทีนี้ผมเลี้ยงวัว พอเลี้ยงวัวปุ๊บมันเป็นแผล แบบใส่รองเท้าตลอดเลี้ยงวัว
ครับ
ไอ้วัวก็ไม่ใช่วัวตัวเองนะวัว
รับจ้างเลี้ยง
เขา ครับ
อืม
ทีนี้มันเป็นแผล อยู่เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาทีนี้ไอ้ดินทรายมันเข้า
เข้า
ครับเข้า
มันก็เลยเป็นแผล
ครับนี่มันเข้าอย่างนี้เข้า ทีนี้ผม จะไปไหนก็ใส่ไอ้รองเท้า ลืมดูไป
ครับ ไอ้ทั้งบ้านมีไฟหลอดเดียวนี่บ่ลุง
มีแต่ข้างนอกครับ
มี
เพราะ
ข้างนอกอยู่
ครับพอดึกหน่อยมันก็สว่างดีครับ
อืมแล้วนอกเหนือจากเงินคนพิการแล้ว ลุงมีรายได้ทางอื่นไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
แล้วเอาที่ไหน กินที่ไหนใช้
กินใช้เหรอครับ
ใช่
ก็ นี่ อสมก็เอามาให้มั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
ครับ แล้วก็กินคนเดียวไม่เปลือง
กินคนเดียวไม่เปลือง
ครับ
แล้วลูกชายตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูกชายคน
ลูกชายเหรอครับ เขาไปนานแล้วครับตั้งแต่อายุ14
14แต่เขากลับมาดูตอนที่ตัดขา
โอ้เรียนป .4
ตอนป.4
ครับแต่อายุเขาเท่าไอ้นั่นแหละ ลูก หลานยายเปรกน่ะที่เป็นนักมวยไอ้บัวขาไอ้พลอยขาวอะ
พลอยเขา ใครเนาะ อายุเท่าไหร่ลูกอายุเท่าไหร่20 ยังได้20ยัง
ดี โอ้มันเลือกทหาร
อ๋อ เกณฑ์ทหารไปแล้ว
มันเพิ่งเลือกทหารครับ
เพิ่งเลิกทหารเอา21นะครับ 21
ครับเอาครับ21
21แต่เขาไม่ได้เข้ามาหานานแล้วเนาะ
ครับตั้งแต่ขาข้างนี้ตัด4 ปีแล้ว
4 ปีแล้วเนาะ
ครับ
บักลาไอ้คันมีโอกาสก็กลับมาหาพ่อเด้อถ้ามีโอกาสก็ กลับมาดูพ่อหน่อยเด้อพ่อ ป่วย มาให้กำลังใจพ่อเนาะ เนาะเด้อหล่าเด้อแล้วลูกลุงมีลูกสาวลูกชายใช่ไหม
ครับ
ลูกสาวก็อยู่แถวนี้
อยู่เขาแต่งงานแล้วเขาอยู่กับ บ้านตะลั่วนี่ครับ
แต่เขาก็มาเรื่อยอยู่เนาะ
ครับ
ครับครับ ก็ผมเป็นกำลังใจให้เด้อ
ครับ
นี่แหละผมเอาข้าวสารอาหารแห้งมาให้
ครับ
น่าจะอยู่ได้
ครับ
นานอยู่มั้งนี่เนาะ
โอ
กินคนเดี้ยว
นานครับ
อยู่ได้นานอยู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวผม จะเอาหมายเลขบัญชีลุงนะครับแปะไว้ใต้โพสต์เมื่อกี้ตอนที่ผมเข้ามาแรกๆเนี่ย แกกลัว
กลัวมากเลยครับ
เพราะว่า คือเราไม่ได้นัดลุงนะ มีคนติดต่อไปผมก็มาเลย
ครับ
ผมบอกว่าอยู่คนเดียวแล้วก็ตัดขาสองข้าง เราก็เฮ้ยเราจะอยู่ยังไงเราก็เลยรีบมากัน
ครับ
แจ้งไปก็รีบมากัน เนาะ
ครับผมกลัวมาก เขาจะมาเอาอะไร <laughs> จะมา ธุระอะไร
จะมาธุระอะไร
ครับ
กลัวที่แรกเขากลัว
กลัว
ลุงกลัว แล้วไปไหนออกไปไหนบ้างไหมนี่หรือว่าไม่ไหว
วนอยู่แถวนี้เหรอครับ
เหงาไหม
ไอ้เรื่องเหงาก็ มันชินแล้วครับ
ชินแล้ว
ครับ
ชินแล้ว
มันเคยอยู่คนเดียวก็ชินแล้วครับ
แล้วทีวีเปิดได้ไหมนี่
ได้ครับ
อ๋อทีวีเปิดได้อยู่
เป็นเดือนน่ะถึงผมจะดูทีหนึ่ง
อ๋อ
เพราะมันมัวแต่เจ็บขามัวแต่
นี่ขาก็ยังเจ็บอยู่ใช่ไหมนี่
ไอ้ข้างนี้ยังเจ็บอยู่ครับ
ยังเจ็บอยู่เพราะแผลมันยังไม่หาย
ครับ
แล้วมีอสมเขาเข้ามาบ่อยไหม
ก็บ่อยเหมือนกันครับ
มาดูแลมาดูแผล
ครับอสมแล้วก็หมออนามัย
ครับ
หมออนามัยเขามาทำแผลที่นี่
แล้วลุงกินนมได้ไหมนี่
ได้ครับ
กินนมอันนี้ตู้เย็นใช้ได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมแช่เองครับ
ไม่เดี๋ยวผมจะได้จัดการแช่ให้
ครับ
ไข่นี่ก็แช่ทิ้งไว้
ไม่เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
ไหวนะ
ไหว
ไหวเนาะไหว
ผมปุ๊บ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  เดี๋ยวก็เปิด ตู้เย็นตอนเช้า
ครับ
ค่อยจัดการ
ยังไงลุงก็ดูแลตัวเองด้วยเด้อ
ครับ
ขอให้ เดี๋ยว คนเขาสงสารเนี่ยก็จะ โอนเงินเข้ามาช่วยลุง
ครับ
ลุงมีโทรศัพท์ไหมนี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย ลุงผมไม่กวนลุงแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผม
ที่แรกผมกลัวมากเลย เข้ามายังไงอะไรยังไง
<laughs> เดี๋ยวผมกลับแล้วลุง
ครับ
เดี๋ยวผมขอถ่าย รูปถ่าย อะไรหน่อยนะนี่หน่อยอ้อมบ้าน
ครับ
ครับ ขออนุญาตหน่อยเด้อ
ครับ
ครับลุงดูแลตัวเองด้วยเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยว ลืมได้ไงนี่ นี่ อยู่ตุเปลอเก็บไว้ใช้
ครับ
<laughs> เก็บไว้ใช้ <laughs> ครับลุงผมกลับแล้วเด้อ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาแต่ไผสิเว้าสิว่า บอกหัวซาแล้วแต่สิมอง แค่ฝันไปไกลบ่ได้หวังสิครอบครองกับพ่อหูโตเจ้าของอยู่ แค่เจ้ากายผ่านไอ้ก็มีแห้งใจแล้วบ่กล้าแอวบืนไปไฟสู่ กะเจ้านั้นงามเปรียบพญานกยุงเหมาะสำหรับ
ย่านว่าสัน นอนแรกๆมาก็สู้กันหน่อย <laughs> ลุงเขากลัวครับเดี๋ยวก็ แต่ว่าเคสนี้ผมว่าน่าสงสารนะอยู่คนเดียว เนาะ คนเดียวแล้วขอให้ลุงแกสู้ๆเด้อ ผมก็ทำได้แค่นี้แหละ เนาะ ขอบคุณมากครับ
บุญวาสนาบ่พอสิ